นายธวัชชัยแพร่แสงเอี่ยมผู้ปกครองของน้องปัน ปานิธาแพร่แสงเอี่ยม เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษา สามทับสี่ โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ย่านสีลม เล่าถึงอาการของลูก หลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ด้วยอาการไข้ขึ้นสูง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา โดยแพทย์ระบุว่าน้องได้รับเชื้อไข้หวัดสายพันธุ์เอ และรักษาตัวเป็นเวลา สี่ วัน พักฟื้นอีกหนึ่งอาทิตย์ซึ่งน้องปันเป็นหนึ่งในเด็กของโรงเรียนที่ได้รับเชื้อนี้
น้องเขามีอาการป่วยมีไข้ตัวร้อนเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้ามั้ง แล้วผมก็ดูแลอาการเขาตามอาการเนี่ยนะ พอมาถึงวันอาทิตย์เขาก็ไม่ค่อยดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจโทรถามเพื่อนก่อนที่เป็นหมอด้วยกัน เพื่อนก็บอกว่าถ้าไข้ยังไม่ลดแบบนี้เนี่ยลองไปตรวจดูดีกว่าว่าคงไม่ใช่เป็นไข้หวัดไข้ตัวร้อนธรรมดา ก็เลยไปที่โรงพยาบาลแล้วหมอเขาก็ตรวจด้วยแลบอ่ะ ก็ปรากฏว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ก็เลยได้รับยา ยาอะไรนะทามิฟลู แล้วก็ยาต่างๆที่รักษาตามอาการ เราก็รีบให้ยาเขาแล้วก็ดูแลเขาแยกเขาออกมาจาก พี่ๆน้องๆด้วย
ขณะที่นายเมธีพจน์ชาตะเมธีกุล ตัวแทนจากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร เข้าหารือกับเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน และให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า การหารือในวันนี้เพื่อหามาตรการป้องกัน ไม่ให้เชื้อแพร่กระจายสู่เด็กนักเรียน ด้วยการให้ความรู้เรื่องไข้หวัดใหญ่ การดูแลสุขภาพ การรับประทานอาหารอย่างถูกวิธี สอดคล้องกับข้อมูลทางเว็บไซต์ของโรงเรียนที่ประชาสัมพันธ์การป้องกัน โดยตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาของวันนี้ เจ้าหน้าที่และคณะครูได้ใช้เทอร์โมมิเตอร์เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย วัดระดับของเด็กนักเรียนทุกคนก่อนเข้าเรียน ซึ่งผู้ปกครองก็ต่างอยากให้โรงเรียนเพิ่มมาตรการป้องกันมากกว่านี้
โรงเรียนต้องเข้มงวดมากเลยล่ะกับการที่ถ้ามีเด็ก แล้วมีการสุ่มคัดกรองแล้วเจอเด็กที่มีไข้ แม้ว่าเขาจะไม่เป็นอะไรเลยก็ตาม ต้องไม่อนุญาตเด็ดขาดที่จะให้มาเรียนหนังสือควรจะให้เด็กกลับบ้านไปพักผ่อน แม้ว่าถ้าไม่เป็นหวัด เด็กก็จะได้หายเร็วๆรวมทั้ง ถึงแม้ถ้ามันเป็นหวัดนะ เกิดมาติดเชื้ออย่างอื่นแทรกซ้อนเข้าไปอีกมันยิ่งเข้าไปใหญ่เลยเรียกว่าต้องกระตือรือร้นกว่านี้ต้อง proactive อ่ะ ไม่ว่าจะมีการตั้งตั้งทีมคัดกรอง ถ้ายิ่งรู้ว่าช่วงนี้มีข่าวการระบาดเนี่ยเฮ้ยคุณต้องลงมือสุ่มตรวจก่อนเลย คุณต้องป้องกันไว้ก่อน ถ้ามันไม่เกิดก็ถือว่าดีไปโรงเรียนนี้ก็กลายเป็นโรงเรียนที่ปลอดไม่มีคนเป็นไข้หวัดเลยก็เป็นสิ่งที่ดีออกใช่ไหมถ้าคุณได้ตั้งตั้งจุดคัดกรองไว้ก่อน แล้วถ้าเกิดคุณตรวจเจอ เด็กคนนั้นที่ไม่สบายก็จะได้รีบๆไปรักษาแล้วก็ไม่ติดไปถึงคนอื่นด้วย การป่วยก็จะน้อยลง มันก็ส่งผลดีกับโรงเรียนอีกแหละ
สำหรับผู้ที่เข้าข่ายเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ เอ จะมีอาการดังนี้ หนึ่ง ระบบทางเดินหายใจมีความผิดปกติ อาทิ น้ำมูกไหล ไอ เจ็บคอ สอง ไข้ขึ้นสูง ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส หรือมากกว่านั้น สาม อาจมีอาการท้องเสียร่วมด้วยในผู้ป่วยบางราย สี่ ส่งผลให้เกิดอาการปอดบวม หัวใจวาย และเสียชีวิตได้ ส่วนวิธีป้องกันสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง หากมีอาการไข้ เจ็บคอ ไอ หรือเดินทางไปสถานที่ระบาด ควรรีบพบแพทย์ในเวลาไม่เกิน เจ็ด วัน สอง รักษาร่างกายให้แข็งแรง สาม ล้างมือฟอกสบู่บ่อยๆ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ และ สี่ หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วย ณชาทองย้อย รายงาน